ที่ว่าดี
ครับพี่น้องครับเบาทัดมาหอดแล้วนะครับเด้อบ้านนนทองครับพี่น้องครับ ตำบล ตรวจนะครับ พี่น้องครับ อำเภอ อำเภอหยังกับ
เปิดหนาแน่เขาจะได้จำนาได้
ศรีนรงค์ครับ อำเภอศรีนรงค์
สีนรงค์
อำเภอศรีนรงค์นะเนาะป๋าเนาะ
เขาจะได้เห็นโอ้บ้านของต้อง
ครับ
สี่ร้อยต้นนะพี่น้องเด้อเบาทัดแถมมากองละต้นครับ เป็นกระทงเล็กครับพี่น้องครับ รากพร้อมปลูก อ่าป้าเฮาปลูกเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ตีไรครับประมาณประมาณสี่ร้อยต้นเนี่ยตีไรประมาณ
สี่ไร่ ป้าว่าติดตามผมมาแทบทุกคลิปครับพี่น้องครับ สนใจ ที่กี้เฮาเฮ็ดงานอีหยังอยู่ไสครับป้า
เฮ็ดเฮ็ดอยู่กรุงเทพเฮ็ดพวกเครื่องประดับเงินพวกนี้
โอ้จิวเวลรี่เนาะครับเนาะ
จิวเวลรี่ จิวเวลรี่ครับพวกจิวเวลรี่
อืม โอ้พนักงานพี่น้องครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย ทั้งตาทั้งยายเลยเนาะ เอาเอาสี่ร้อยต้นบ่แม่นน้อยๆเด้อครับเด้อเป็นเศรษฐีได้เลยเด้อครับเด้อนี่เด้อ ปลูกสี่ร้อยต้นนี่ก็ปลูกซ้ำพ่อใหญ่เป่งหุ่นนี่นี่
เขาวางสิละ อยู่กรุงเทพเขาไปใช้เขาเอิ้นพี่ครับพี่เขาว่าเราว่าสิรวยย่ำแก่เขาว่า
ครับ ครับผม
มันบ่ทันแก่จักเทื่อก็เลยมาอยู่บ้านเลยเป็นคุณพ่อไงกันเริ่มแก่ก็สิรวยแล้วบัดนี้
ครับ เอาแค่สบายกับพ่อเนาะพ่อเนาะ เอาแค่สบายเฮามีกินมีใส่พ่อละ
มันสิสบายหรือมันสิลำบากแล้วมันนี่มันเก็บบ่ทันแหม
อ่าบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทัด ดูแลหลังการขายอยู่นะครับ พี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนต้นพันธุ์มุงล้อมสวนนะครับ ความรู้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาไกลเติบพอสมควรออกจากนี้ก็สิไป โนนสุวรรณอีกพี่น้องครับอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ต่อนะครับ ห่างจากนี้ประมาณเกือบสองร้อยโลนะครับ พี่น้องครับ
ต้นสุวรรณกับเกือบสองร้อยละ
อ่า
บางที
คิดว่าจะกลับฮอดบ้านประมาณสามทุ่มพุ่นละมื้อนี้ สามสี่ทุ่ม
โอ้ยายนั่นแล้วลง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องที่เขามาอุดหนุนป้าเขาซื้อหยังเนาะ
คือผาวัดครับ
ประวัตินะครับเนาะโอ้ยรูปหล่อขนาดนี้น้องครับ <laughs> อ่า วันนี้มาจนหอดจนถึง เอฟ ซี เบาทัดหลายตัวเราพี่น้องครับ ทั่วประเทศอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเพราะมันธรรมดานะครับเด้อ มื้ออื่น กลับจากนี้ไปมื้ออื่นก็สิได้ลงไปลาวอีกเด้อพี่น้องนี่ ข้ามสะพานไทยลาวเลยพี่น้องครับมุกดาหาร ไปให้พี่น้องเพื่อนบ้านเฮานะครับสปปลาว กิมจูร้อยต้นพุทราสามรสร้อยต้นนะครับพี่น้องครับฮอร์โมนสุดใหญ่นะครับเนาะรวมทั้ง
ไปหน้าไปยัง
ครับพี่น้องครับโอ้ตุ่มห่วมกันหลายเด้อครับเด้อพอหันมานี่มั้งล่ะพ่อ พ่อ
แจกดีเว้ย
หันมาทางนี้มั้งล่ะป๊าดคือรอแท้ อบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อมาบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนครับพี่น้องครับ บุรีรัมย์โอ้ยศรีสะเกษเด้อสุรินทร์เด้อเนาะ สุรินทร์พันละล่ะมื้อนี้ก็ได้ อันนี้สี่ร้อยต้นนะพี่น้องนะสี่ร้อยแปดต้นนะครับเด้อ
ต้องเงื่อนคนมาลงเลย
ต้นเขียวงามใบงามแตกยอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตกยอดแล้วนะครับเขาอยากโตแล้วนะครับ อ่าลองเปลี่ยนเบิ่งพี่น้องครับเฮ็ด ขันบ่กล้าเฮ็ดหลายเฮาก็เฮ็ดน้อยๆครับพี่น้องครับจักห้าสิบต้นนะครับ แต่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันทุกข์ไปโลดมันรวยก็รวยให้มันรวยไปโลดนะครับพี่น้องเนาะ อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
มันเด็ดคนหนึง
จ้ะ
<laughs> เอาใจดีแท้เนาะ เอาน้ำมาให้กินพร้อมพี่น้องครับอ่ะ บริการดีตัวละมาบ้านเพิ่นเนาะอ่ะ กะลงต้นพันธุ์แล้วก็สิออกไปเบิ่งสวนให้พ่อเพิ่นนำนะครับพี่น้องเนาะ กะไปเบิ่งว่า สิให้เพิ่นปลูกไปทางใดดินเหมาะบ่จังซี่นะครับพี่น้องครับ หาเทื่ออยากขยายเพิ่มเติมอีกก็จังว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามบ่าวทัดไปเลยครับคลิปนี้ บ่ตัดต่อดอก ออกจากบ้านไปเบิ่งสวนบาดนี้ มาบางหันก็มาจอดถ่ายอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นก็ออกมารับเอา ที่แรกเพิ่นถ่ายอยู่สวนนะครับ เอาของไปไว้บ้านแล้วก็ไปสวนต่อบาดนี้ บริบ่าวทัดบริการให้เต็มเหนียวไปเลยครับพี่น้องครับก็จะคือ บ่ทอดทิ่มลูกค้าเนาะ อ่ายามนั้นมาก็จะมาเบิ่งมารีวิวให้ว่าเฮาปลูกไปแล้ว ประสบผลสำเร็จบ่ <coughs> บ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนต้นพันธุ์นะครับพี่น้องครับวิธีการดูแลนะครับ บ่แม่นเขาเสียบ่เฮาบ่แม่นแต่เฮาสิเอาเงินเขาอย่างเดียวนี่พ่อกับแม่เพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพได้พี่น้องครับนี่ มาปลูกไว้มาทำการทันใดอ่าดันที่ดันทางนะครับพี่น้อง แต่แกก็มีอ่า มีน้องมีนงคอยดูแลถ่าอยู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะ จนกว่าเขาจะเติบโตนะครับ จังสิกลับมาอยู่บ้านนะครับเนาะ นี่นี่คือบ้านโนนทองนะครับพี่น้องเด้อ <coughs> อำเภอตวดนะครับพี่น้องเอ้ยตำบลตวดนะครับเนาะ อำเภอหยังเกาะ
ศรีนรงค์
อำเภอ
ศรีนรงค์
ศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะคนสุรินทร์กินสุรานะครับ ถ้าไม่กินสุราอย่ามาสุรินทร์นะครับพี่น้องครับโอ้ยผมก็มาคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะตามไปพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งจนฮอดจนถึงพุ่นละ สิได้ฮู้ได้เห็นข้าวหน้าบ่าวทัดสิพามาเบิ่งยามเป็นผลผลิต ถือว่าปลูกหลายเติบได้พี่น้องสี่ร้อยต้นบ่แม่นน้อยๆเด้อครับพี่น้อง สี่ร้อยต้นนี่ถ้ายังหนุ่มยังแน่นอยู่ก็เก็บไว้อยู่ดอกนะครับ แต่ถ้าเฮาอายุหลายแล้วเฮาก็อยาก เมื่อยแน่นะครับเนาะยามมันดกนะครับ เก็บฝั่งละสองร้อยต้นก่อนนะครับมื้อนี้เก็บสองร้อยมื้ออื่นเก็บสองร้อยจังซี่นะครับพี่น้องเนาะ บ่ขาดมื้อละ สามสี่ พันเด้พี่น้อง อ่า ไปเบิ่งสวนก่อนนะครับ บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็บ่ต่างจากบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับ การเป็นอยู่ ไปไสก็มีบ้านคนเฮือนคนคือเก่า ไกลๆปานใดก็ไปนะครับ ไปให้มันหูไปให้มันเห็น เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเฮานะครับ เฮาก็ต้องมาให้มันฮอด หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซาโอ้พู้นเป็นลานเลยพี่น้องครับโอ้ทำเลงามแฮงเด้อครับเด้อ เอาที่นามาปลูกบัก พุทราสามรสโดยตรงเลยพี่น้องครับ โอ้หน้างามพร้อมเลยแถวนี้เนาะภูเขาอูน้ำเนาะ โอ้งัวตัวนั้นคือเป็นตลาดเกียนดีแท้วะ โหนกใหญ่เลย นี่แหละครับบ่าวทัดไปจังซี่แหละครับพี่น้องครับ คันอยากให้ไปเยี่ยมยามถามข่าวฮอดหม่องฮอดบ่อนอยากให้เห็น ว่ามาฮอดมาถึงกะ เอิ้นใช้บริการเอานะครับพี่น้องเนาะ ไปได้ก็ไปจังซี่แหละครับพี่น้องครับ ช้าหรือเร็วคันว่าไปก็คือต้องไปนะครับ โอ้ เราเอาจริงเลยพี่น้องครับปรับที่นาเป็น การเกษตรเกี่ยวกับ พุทราโดยตรงเลยพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อพี่น้องครับบ่ได้ใส่ขาไม้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่ขากล่องนะครับ อ่ะ จักไร่พ่ออยู่นี่พ่อ
อยู่นี่หกไร่ กว่า
หกไร่กว่า
ครับ
อู้เหมาะแฮง
ถมดินมังกรเอาไมโครขุด
อ๋อหม้องนี้สิเฮ็ดเป็นบ้านบ่พ่อในอนาคต
เฮ็ดเป็นบ้านเป็นหม้องพักเป็นบ้านเป็นนั่น
อืมครับ น้ำเฮาไปทางใดทางพุ่นบ่
น้ำลงหุ่นครับ มันเป็นคลองน้ำปลาอยู่หุ่น้
โอ เหมาะเหมาะครับ
คลองน้ำเติมน้ำบ่มีฮอดน้ำขังก็ได้
อืมให้เพิ่นให้เพิ่นดันที่มันสโลปลงหุ่นจังหน่อย
ครับ
เพิ่นเนี่ยพอจะปั้นแล้วหั่น
ที่เหมาะแฮงเด้อพี่น้องเด้อที่เหมาะแฮงครับ
ครับ
บ่ต้องยกล่องก็ได้เด้อพ่อนี่เด้อ
ครับ
บ่ต้อง
วัดจากคันแท่ออกมาจักหน่อย
ประมาณจังเม็ดสามเด้อ
วัดออกจากคันแท่หน้าออกมาจักสองเมตร
สองเม็ดบ่
ครับบาดนี้ก็กว้างสี่เมตร ครับยาวเลยบาดนี้ยิ่งยาวเลยโอ้โหงามแฮงพี่น้องครับ อ๋อระบบน้ำเฮากำลังเตรียมแล้วพอนอนเนาะ
ครับกำลังเตรียมบ่บ่อบาดาลมีสองบ่อนี่บ่อนึง
ครับโอ้โค่นต้นใหม่ออกเลยตัวนี้
นี่บ่อ
เอามันสิพ่อบ่พ่อสี่ร้อยต้น
จังหวะเนี่ยแหละที่ลองเบิ่งก่อนสี่ร้อย
เอาลองสี่ร้อยก่อนเนาะพ่อเนาะ
ปีที่สองหรือว่าจังไดมันดูแลเป็นแล้วอะค่อยมาเพิ่มจัง
ครับครับครับ
พอสองขวดนี่อยู่เฮ็ดได้สบายนะมัน ผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
หาไร่หกไร่นี่นาที พอดีสำหรับสองครัว
หน้างามปะโทษได้นี่พ่อบ่แม่นธรรมดาได้หน้าก็ได้
ครับ มันเตรียมไว้มาทางเขายังมุ่นทุกดอก
อ๋อจอบอแล้วล่ะเนาะ
บ่จอไว้แล้ว
อ๋อเอาระบบ อ่าเบนซินลงก่อน
ครับที่ลงก่อนถึงเป็นปั๊มตอกเอา
จังจังแปรผันไปเป็น
ครับโซลาร์เซลล์
ระบบโซลาร์เซลล์เนาะพ่อเนาะ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ ท่อหกนิ้วลึกจักเมตรพ่อนี่
ลึกเท่าไหร่เอาเนี่ย ลึกแปดสิบ
ห้าสิบกว่าคนแล้ว
ห้าสิบ
ป๊าด เรือแดดเรือเพื่อเรือพี่น้องครับ
พอหก
ยอดเลย โอ้โหลงทุนอย่างไงเลยตัวนี้
ฮัลโหลครับ
อาลาอารามเลยพี่น้องครับในเนื้อที่หกไร่นะครับเด้อ ต้นไม้ก็เอาออกบัดเลยพี่น้องครับ อ่านี่คือ สาย พี อี นะครับสาย พี อี นี่เตรียมเอาไว้ว่างแนว <coughs> เดินน้ำ ยี่สิบเมตร <coughs> ม้วนละจักบาทพอนี่
จักคน
ประประมาณหกร้อย
ป้าม่วนจักบาทนี่
เดี๋ยวเราเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พอ แต่ว่าผมซื้อนั่นหกร้อยแปดสิบบาทยาวสองร้อยเมตร
ม้วนละแปดร้อยกว่าบาทครับสองร้อยเมตร
อู้คือแพงแต่พ่อ
เราซื้อหกร้อยแล้ว
ผมอยู่บ้านผมหกร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบพอดีไปกันทะลักไป
อืมมันอ๋ออ๋อพี่น้องครับมันคนละสีนะครับเด้อ
คนละสีครับ
ตัวนี้มันออกสีส้มนะครับพี่น้องครับมันหนากลัวหนากลัวครับหนากลัว อ๋ออ๋อถึงว่าโอเคบ่แพงครับซ้ำนี่ อ่ะขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม